สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มกว่าแล้ว ข้อยสิพาหมู่เจ้าย่างเล่นในเมืองโบราณเอสโตเนียพี่น้องเบิ่งเขาติดไฟ โอ้ย กล้องข้อย เบิ่งเขาติดไฟสวยงามมากเลย เดี๋ยวข้อยสิพาเจ้าไปย่างตลาด ตลาดที่เขาขายไวน์ร้อน ไวน์ร้อน แล้วก็ขายพวกของแฮนด์เมด พวกของหยัง ของเก่า ของโบราณบ้านเขา อาหาร ของพื้นบ้านน่ะพี่น้อง ปีนี้เขาก็บ่ได้จัดคึกคื้นคึกคักอิหยังเนาะ เบิ่งหลายร้านก็ปิดโตลง บ่ซั้นก็ลดแลกแจกแถม พี่น้องเงียบคัก ปกตินี่ เวลานี่เหรอ คนหลายแฮง นี่ ข้อยสิให้เจ้าเบิ่ง ตอนนี้นี่ถือว่าคนแค่ 10% ของจาก 100% เนาะ แค่ 10% นะพี่น้อง ไป ไปพี่น้องย่างไปนำกันจ้ะ ไลฟ์สดไปนำกันนี่แหละ โอ้ย หนาว อากาศหนาวคัก ก็ยังดีที่เขา ก็ยังดีจ้ะ เขาก็ยังจัดตลาดให้เฮาอยู่ แต่ว่าตลาดมันสิบ่แออัดคือปีที่ผ่านๆ มาเนาะ เขาสิวางให้มันห่างๆ นี่บ่ทันฮอดตลาดเด้อพี่น้อง ย่างขึ้นไปอีกจักหน่อย ตลาดต้นคริสต์มาส นี่หม่องนี้สิเป็นอาหารที่เขาเฮ็ดแบบโบราณของเอสโตเนีย เป็นอาหารพื้นบ้านเขา ตัวนี้ก็สิเป็น บ่แม่นโบสถ์เด้อพี่น้อง นี่มันเหมือนกับที่ว่าการอำเภอหรืออิหยังนี่ล่ะ ของแต่กี้เนาะ สมัยแต่กี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นร้านอาหาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปเบิดแล้วพี่น้อง เขาซอยกันสร้างสมัยแต่กี้ เขาว่า คนเอสโตเนียซอยกันสร้าง ยกหินยกหยังขึ้นมาสร้างกันเอง จนได้เกิดเป็นตึกนี้ขึ้นมา ข้อยก็ฮู้บ่หลายดอก ฮู้น้อยๆ <laughs> นั่นเด้พี่น้อง ตลาดต้นคริสต์มาสเฮาเด้ ตั้งแต่เขาจัดข้อยก็กำลังมานี่แหละ เขาจัดห่างกันหลายเติบ แต่กี้มันสิมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่หม้องนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้เขาบ่จัด เขาบ่จัด เขาจัดแต่ตลาดจ้ะพี่น้อง สามีข้อยเพิ่นอยากผ่อนคลาย เพิ่นอยากมาดื่มไวน์ฮ้อน เดี๋ยวไปเบิ่งดู ไวน์ฮ้อนบ่แพงเด้พี่น้อง มาเบิ่งว่ามีอิหยังแหน่ปีนี้ ต้นคริสต์มาส โอ้ สวยเด้ จัดก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันมันจะได้ คนเฮามันจะได้บ่เหงาหงอยเนาะพี่น้อง อย่างน้อยมันก็มีอิหยังให้เจริญหูเจริญตาแหน่ นี่ อาหารพื้นบ้านเขา ขนมคุกกี้ เป็นตากินคัก ราคาก็ 3-4 ยูโร บ่แพง โอ้ very big today เอ้ย this year they put ball is very big. โอ้ เขาใส่ เขาเอิ้นลูกอิหยังก็บ่รู้แล้ว แต่ว่าใหญ่มากเลยอะ สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้ อย่าว่าเด้อ คนก็หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเขาจัดร้านให้มันห่างกัน โอ้ นั่น ร้านนั้นไปเบิ่ง ไปเบิ่ง นี่ นี่ บ้านซานตาคลอส <laughs> Santa House ไปเบิ่งบ้านซานตาคลอสพี่น้อง
Tunnevad eelistin natukene teist.
ซานตาคลอสเด้อพี่น้อง นี่ อันไฟมันอันนี้ซื่อ มันก็เลยแนมบ่เห็น
Ländle
เป็นอาหารพื้นบ้าน ไวน์ฮ้อน ไปเบิ่งไวน์ฮ้อนร้านนี้ จักยูโร 3 ยูโร 4 ยูโร ใช่ล่ะ สามีฉัน
Divansaunast transpordiks, aga sai toodud südametisega juhtkarvikus või vastupidi.
Alexi,
Ja saate oma
I want eat. I want eat.
Otse minu lauale.
Maybe we'll go order.
Yeah.
Yes. Yes.
โอ้พี่น้องเลิศมากเลยอเล็กซี่โอ้นี่ๆๆผักกาดดองผักกาดดองผัด Can you make picture? Can you make photo like
Yeah.
อุ๊ยเนื้ออะไรน่ะเหมือนกับเนื้อแกะอยากกินน่ะนี่ไงเขามีเมนู Maybe we take one hot dog, red one and
Thank you.
this.
In this. What you want?
Yeah, we eat together. I think big we cannot eat everything. But you pay for this นะ
I
What?
You pay.
อ่าโอเคโอเค take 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 ไปโอเคอ่ะเถียงกันผู้ใดสิจ่ายพี่น้องเอ้ย <laughs> นึกว่าเพิ่น Oh no, we can pay by card, yes?
Yes.
Yes.
Which one?
I want that red.
Come here, maybe it's better speaking. Yeah.
Oh yes.
Yeah.
Okay. Don't move sausage. อ่า Take hot wine. I want
Sausage.
Sausage.
We've got moose sausage, elk sausage, pork sausage, and blood sausage.
Or pork sausage.
Pork sausage.
Yes.
This.
And I want
It comes with the sauerkraut and potato. It's the whole meal,
Yes.
Okay.
อ่าโอเค
yeah.
Same for me, please.
Two.
Yeah, and two Glühwein.
Yes.
Two. นี่พี่น้องบ่แพงจ้ะ10ยูโรกับอาหาร10ยูโรแล้วก็ red wine บ่แม่น hot wine
Red wine. Yeah, hot wine.
Red hot wine
Here you are.
แก้วละ 3ยูโร
Here's one. You can add the extra
Yeah.
นี่เขาสามารถใส่อันนี้ก็ได้พี่น้องข้อยมักใส่จึ้ง
Put.
มันเป็น Christmas time Christmas style พี่น้อง
That one as well. And that's 27 for both.
โอเค
You can tap here, or you have to insert it. It's yours. And your meals are over here.
Oh, great.
Napkins are underneath. And here's the cutlery for you.
Yes, thank
Enjoy.
Thank you. Wait.
Nii, tulite tagasi.
Like
โอเคจ้า
5 eurot on nagu
สุดยอดเลย
Saab ikka, me saame pooli.
อ่ะบ่มีมือถือแล้วบัดนี้พี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตโอ๊ยโอ๊ย เออโอเค โอเค นี่ มือก็บ่มีถือพี่น้องโทรศัพท์ข่อยก็ได้อ่ะเอามาวางโต๊ะคนต่อแถวหลายๆขายดีดีเนี่ยอเล็กซี่ถามอิหยังเขาบุนี่นี่ค่ะ มา Yes โอเค กิน เอาผ้าปิดปากออกก่อน อุ๊ย Thank you. โอ้ขอถุงมือก่อนจ้ะตอนแรกว่าสิกินนำกันสองคนเดะมันหลายเพิ่นสั่งอีกอันหนึ่งสลัดบ้านเขาสลัดผักกะหล่ำอร่อยไหมอืม อันนี้อะไรอะ เหมือนแยมเลยอะ อื้อฮือ แยมอีหลีพี่น้อง แยมอิหยังบุ แต่ว่าไส้กรอกอร่อยมาก หรือว่าข้อยหิว แต่ก็อร่อยจริงๆมันเหมือนกับบ่สุกแต่ว่ามันสุกแล้วเดะพี่น้อง มันฝรั่ง ชนแก้ว <laughs> ไวน์ร้อน คริสต์มาส อืม เขาก็มากินคือกัน อุ๊ย โอเคจ้ะพี่น้อง หนาวคัก ข้อยเซาไลฟ์ก่อนพี่น้อง ข้อยเย็นคัก ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ ลาไปกับต้นคริสต์มาสสวยๆ โอ๊ยๆๆๆ โอ๊ย พี่น้อง ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ